เป็นเจ้าของกิจการท่านต้องดูแลลูกน้องเยอะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเปล่า
แนะนำ ไม่ถ้าเป็นผู้ชายจะใช้เบอร์นี้ดีค่ะก็คือ
ครับ
789 จะเป็น
มังกรเหรอครับ
98 78 99 ได้หมดค่ะ
7899เหรอครับโอ้
ค่ะ 789 นะคะ ก็คือใช้แล้วก็จะ
ครับ
แข็งแกร่งมีความเป็นผู้นำ
โอ้แข็งแกร่ง
ใช่ค่ะ
เรียนทุกวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับพวกโหราศาสตร์ต่างๆกีศาสตร์เรียนหมดเรียนแบบ
อืม
บ้าคลั่งอ่ะ
อ่า
จนกระทั่ง สมาคมโหรแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะครับเขารู้จักอาจารย์จากรายการวิทยุแห่งหนึ่ง
อืม
เชิญอาจารย์ไม่ออก <coughs> รูปทรงตัว L ก็ไม่ดีนะครับก็มันก็ถ้าเราไม่รูปทรงตรงนี้ถ้าเราไม่ทำสำนักงานก็ไม่เป็นไรอยู่อาศัยมีผลน้อยหน่อยนะครับคุณอาจต่อเติมสามย่าให้มันเต็มก็ได้ให้มันสี่เหลี่ยมก็ได้ก็เป็นการแก้ไปในตัวนะครับแล้วรู้จักแก้ด้วย
เป็นแบบนี้ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์ค่ะ ซึ่งเป็นรายการที่เข้ามาช่วยเหลือคุณผู้ชมนะคะ ในการที่จะปรับฮวงจุ้ยปรับทิศทางนะคะ ปรับให้ธุรกิจต่างๆของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะ และแน่นอนค่ะว่ารายการของเรามีอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ นั่นก็คือทางด้านของอาจารย์สุรัฐพงศ์สุวรรณรัตน์อดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์อยู่กับเราแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีคุณแพนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะนะคะมาวันนี้ค่ะอาจารย์หลายๆคนนะคะก็อยากจะสอบถามพูดคุยกันนะคะกับอีกหลายเรื่องราวเราคุยกันมานะคะหนึ่งในนั้นคือเรื่องของเบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะอาจารย์
เบอร์โทรศัพท์คุณแพนรู้จักชำนาญกว่าอาจารย์เยอะนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะถามคุณบ้างโทรศัพท์จำเป็นไหมครับ
<laughs> คือจริงๆแล้วเบอร์โทรศัพท์นะคะอาจารย์ขออนุญาตนะคะมาแชร์ข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์แล้วกันนะคะคือเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนเรา
ครับ ครับครับเชิญครับดีครับ ครับ
ตัวแทนองค์กรนะคะตัวแทนต่างๆที่มันจะสร้างเป็นพลังเคลื่อนไหวค่ะอาจารย์
ครับ
ทันทีที่มันเสียบเข้าไปในโทรศัพท์ของเรามีคนโทรเข้าโทรออกมันถือกับเป็นการส่งพลัง
ครับ ครับ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นนิสัยของผู้ที่ใช้เบอร์นั้นค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวเลขก็เกี่ยวข้องด้วย
เกี่ยวข้องด้วยค่ะก็คือว่าเวลาที่สมมุติว่าเราใช้เบอร์นั้นๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันจะเปลี่ยนเป็นลักษณะนิสัยพอลักษณะนิสัยเปลี่ยนเป็นการกระทำมันก็จะผลักดันให้เราเนี่ยเปลี่ยนไปตามสิ่งนั้นๆแหละค่ะ
ครับ ต้องเป็นตัวบุคคลด้วยไหมว่าคนเกิดปีวันปีเกิดนี้ตัวเลขต้องอันนี้อันนี้เกี่ยวข้องไหมครับ
ค่ะ ตามประสบการณ์ก็คือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเชื่อว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะใช้เลขเหล่านี้อาจจะไม่ดีนะคะแต่ว่าในกรณีของแพรเนี่ยก็คือเรามองทุกเบอร์เหมือนกันนะคะอาจจะมีหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกไม่สบายใจว่าถ้าวันนี้เนี่ยฉันไม่อยากใช้เบอร์นี้ได้ไหมอย่างคนเกิดวันอาทิตย์อย่างแพร
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช้เบอร์6ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นความสบายใจได้
ก็เอาหลักโหราศาสตร์มาเกี่ยวข้อง
เชื่อมโยงด้วยใช่ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นหลักโหราศาสตร์เนี่ยแหละค่ะอาจารย์เหมือนกับผลรวมของชื่อ
นะครับ ครับ
ผลรวมของเบอร์
อ๋อเกี่ยวข้องหมด
เกี่ยวข้องหมดค่ะ
นะกับทุกๆคน
ใช่ค่ะแต่อันนี้มันมาสัมพันธ์มากกว่าเพราะว่าเบอร์เนี่ยมันมี10เบอร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ใน10เบอร์เราก็จะเรียงเป็นตัวคู่ คู่แต่ละคู่จะมีความหมายที่แตกต่างกันตั้งแต่ 08 อย่างเช่นของเบอร์อาจารย์ 089 764 8448 เราก็จะแมทเป็นคู่
ครับครับ 10เบอร์ ครับ ครับ ครับ
ค่ะเพื่อที่จะบอกนิสัย
ครับครับโอ้
ค่ะ ค่ะ
แล้วคู่ไหนดีครับ
คือจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ค่ะเวลา
มีมังกรเสือขาวไหม
มีเหมือนกันค่ะคือตามสมัยนิยมนะปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเขามีวิธีการเรียกเป็นเลขหงส์กับเลขมังกร
อ๋อมีด้วยเหรอ ครับ อ๋อมีหงส์กับมังกรครับ
นะคะคือมีอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาตามทฤษฎีของเขานะคะเป็นเลขหงส์ก็คือ289นะคะเลขมังกรคือ789 นะคะตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ใครเอาไปใช้ไม่ใช่ว่า
ต้องผู้ชายใช้ไหมมังกรหรือผู้หญิงใช้ได้
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ว่าทุกคนใช้ได้นะคะอาจารย์เป็นเจ้าของกิจการท่านต้องดูแลลูกน้องเยอะ
ครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเปล่า
แนะนำ ไม่ถ้าเป็นผู้ชายจะใช้เบอร์นี้ดีค่ะก็คือ789จะเป็น
ครับ มังกรเหรอครับ
98 78 99ได้หมดค่ะ
7899เหรอครับโอ้
ค่ะ 789นะคะก็คือใช้แล้วก็จะ
ครับ
แข็งแกร่งมีความเป็นผู้นำ
โอ้แข็งแกร่ง
ใช่ค่ะแล้วก็มีความคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆค่ะช่วยให้กิจการของธุรกิจของท่านเนี่ยขยายกว้างไกลมากยิ่งขึ้น
โอ้อย่างนี้เหมาะกับตอนนี้พอดีต้องคิดแนวทางใหม่ๆ
ใช่ คิดใหญ่ทำใหญ่ใช่ค่ะคิดอะไรใหม่ๆนะคะ
ครับ ต้องมีอยู่หน้าหรือตรงกลางหรือหลังครับ
ไม่จำเป็นเลยค่ะอยู่ตรงไหนของตำแหน่งก็ได้ใช่ค่ะ
ตรงไหนก็ได้ ท้ายก็ได้ต้นก็ได้
ใช่ค่ะแต่ว่าเลขทั้งหมดเนี่ยนะคะที่นับจากเลข0เป็นต้นไปก็คือ9ตัวหลังจะต้องมีความสัมพันธ์กัน
ครับ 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 อ๋อต้องมีไม่ใช่มีแค่นี้ต้องมีต่อเนื่องกัน่อีก
ใช ทุกเลขต้องดีหมดค่ะ
อ๋อ
นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับคนที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเขามีชีวิตเป็นข้าราชการเป็นคุณครูเป็นนักสอน
ครับ ครับ ครับ
ก็แนะนำให้มีเลข1ค่ะอาจารย์เช่นมีเลข14 15 19
เป็นครู14 15 19โอ้เลขดีหมดนี่โหราศาสตร์ก็ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเลขเหล่านี้เนี่ยนะคะมันจะเป็นเลขของผู้ที่ชอบสอนชอบให้
ครับ ครับครับเลขครู
นะคะใช่ค่ะเป็นเลขที่แนะนำเป็นผู้ที่คิดริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็จะเป็นเหมือนกับผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ผู้อื่น
ครับ ครับครับ แล้วเลขเก้าล่ะ
เลข9เนี่ยนะคะมันเป็นเลขพิเศษค่ะอาจารย์
ครับเป็นยังไง
ถ้าหากว่าในทางโหราศาสตร์
ครับ
นี่มันเป็นเลขอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะในทางของเบอร์โทรศัพท์ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันมันจะช่วยในเรื่องของความสำเร็จที่ไม่คาดคิดค่ะ
โอ้
ก็คือว่าถ้าเราเอาเลข9ไปอยู่กับเลขไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วคือจะสร้างความสำเร็จ
ครับ ครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือประมาณนี้นะคะหรือถ้าหากว่าท่านเอาเลข9ไปสัมพันธ์กับเลข7นะคะไปสัมพันธ์กับเลข8ท่านสามารถติดต่อค้าขายกับต่างประเทศได้ค่ะอาจารย์
ครับ โอ้อย่างนี้ถ้าเป็น9789ก็ได้อยู่
ค่ะ ใช่อันนั้นก็จะตรงกับเลขมังกรเลยคือมีกลุ่มเลขใหญ่นะคะทีนี้มาพูดถึงเลข
โอ้ครับ อืม
289 บ้างนะคะ
ครับ
289นี่นะคะหลายๆคนบอกว่าโอ้มันเป็นเลขใหญ่มากมันช่วยผันเงินค่ะอาจารย์28เนี่ยเป็นเลขของการผันเงินจำนวนมาก
ครับ
คือถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่ได้ใช้เงินมากๆ
ครับ
แพนแนะนำว่าไม่ต้องใช้28ก็ได้เพราะว่าเงินที่ท่านเข้ามาหาได้มากับเงินที่ท่านใช้ออกไปจะรวดเร็วปราณสายฟ้าแลบ
เล่นหุ้นได้ไหมหรือซื้อทองอย่างเงี้ย
เล่นหุ้น ต้องซื้อใหญ่จริงๆนะคะ
เท่าไหร่ถึงจะได้ใหญ่ครับ
ถ้า ใหญ่หมายความว่าเป็น10ล้าน10 ล้าน20 ล้านใช่ค่ะมันถึงจะทำให้เลขเหล่านั้นเนี่ยหมุนเวียนดีแต่สมมุติว่าถ้าท่านเล่นหุ้นควรจะมีเลขสติกำหนด
กี่ล้านขึ้นไป โอ้10 ล้านขึ้นไป ครับ ครับ
ค่ะอย่างเช่นถ้าหากว่าท่านจะใช้เล่นหุ้นนะคะ97ก็ต้องมี5 5 7 9คำตัวเลข5เนี่ยนะคะเป็นเลขสติ
579เหรอ
ใช่ค่ะ
เล่นหุ้นเหรอ
ค่ะเลขสติแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ตรงไหนก็ได้เหมือนเลข9ค่ะอาจารย์
โอ้ครับ
คือเลข 5เนี่ยสมมุติถ้าเราเอาไปต่อหลัง 7ก็จะมีปัญหาทะเลาะกับลูกน้อง
ครับ 57ไม่ดี
ใช่57ไม่ดีนะคะไป
แล้ว 72ล่ะ
72ยิ่งไม่ดีเลยค่ะอาจารย์นี่เป็นเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะอย่าง72เนี่ยนะคะมันจะก่อให้เกิดหนี้
ครับ หนี้สิน
สินเพราะเลข7เนี่ยเป็นเลขอุปสรรคนะคะไม่ควรจะมีอยู่ในเบอร์อยู่แล้ว
ครับ 7227เหมือนกัน
7227เหมือนกันค่ะสลับกันได้ทุกเลขสลับกันได้
โอ้ครับ ครับครับ
นะคะก็คือเลขที่ไม่ควรมีในเบอร์คือ7 3อันนี้คือตัวแยกหมายความว่ายังไงคือบางคนอ่ะชอบใช้เลข3เป็นเลขขยัน
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่า
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเลข7เนี่ยบางคนชอบแต่ทั้ง2เลขนี้3ทำให้เราขยันแบบไม่รู้ทิศรู้ทางขยันมากไปจะเหนื่อยค่ะ
โอ้ยบางคนขายของแบบขายเต้าหวยหับเล่เนี่ยตลอดชีวิตขายแต่หับเล่อย่างเดียวไม่พัฒนาเข้าห้างลักษณะอย่างนั้นใช่ไหม
ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ต้องมีเพิ่มเลขใหม่เข้าไป
ครับ ส้มตำเข้าห้างไปเลยลักษณะอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะต้องมีวิธีคิดนะคะต้องมีเลขเสริมเข้าไปนะคะอย่าง3เนี่ยถ้าคู่กับ6เนี่ยจะช่วยเสน่ห์
ครับครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าไปคู่กับเลข5ก็ช่วยในเรื่องของทหาร
ครับ
ทำให้ท่านมีอำนาจบารมีเพิ่มขึ้น
อย่างนี้เลขพวกนี้เราต้องการหายากไหม
จริงๆแล้วหายากไหมคือทุกวันนี้เชื่อว่าหลายๆค่ายมีเบอร์โทรศัพท์เอาไว้
ครับ เลขนี้อยู่แล้ว
ให้เลือกใช่ค่ะเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าท่านสามารถที่จะหาเบอร์ตามที่กำหนดได้หรือเปล่า
โอ้ ครับครับ
นะคะก็เป็นเลขเป็นเบอร์ต่างๆนี่แหละค่ะเอามาเล่าให้ฟังนะคะจะได้นำไปปรับใช้แต่ว่ามันก็ไม่สำคัญมากเท่ากับการที่เราจะต้องปรับทุกๆอย่างให้เข้ากันได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับ <laughs> ถ้าปรับทุกอย่างได้ให้มันสมบูรณ์ก็ถือว่าดี
อืม อืม
แต่ถ้าเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่สำคัญทุกอย่างถ้าผูกพันด้วยต้องให้ดีที่สุด
ค่ะ นะคะและถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจอยากจะปรับฮวงจุ้ยธุรกิจนะคะเสริมเข้าไปนอกเหนือจากหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรเข้าไปพูดคุยต่อเนื่องกันแล้วเนี่ยนะคะท่านก็สามารถที่จะโทรไปปรึกษาอาจารย์ได้นะคะที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้
ครับ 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 ครับครับ ครับ
089-764-8448 นะคะและ 085-020-2333 ค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่ค่ะอาจารย์
ครับ
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะกลับมานะคะทำความรู้จักกับอาจารย์สุรัฐพงศ์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ